จะมาเปิดไข่เซนเอ็กกัน นี่หน้าตาไข่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไหนใครมีเซนเอ็กแล้วบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ เราจะเปิดเซนเอ็กเอาเจ้าตัวนี้นะจ๊ะ
เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ถ้ามีเสียงลบถ้ามีเสียง ใดๆเข้ามาในคลิปก็ขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากน้องอาละวาด
อืม
อันดับแรกเราก็จะมาเปิดกันก่อนเลย เราจะเปิดในบริเวณนี้นะคะ แล้วเมื่อกี้เนี่ย เอมเบอร์ลิลลี่ขายด้วย เมื่อกี้เอมเบอร์ลิลลี่ขายด้วยนะคะ เราเพิ่งไปซื้อมา เดี๋ยวเราก็จะวางไปใน ไข่ออนเซ็นแบบนี้เลย ไปซื้อกัน ไม่มีอะไรเลยอ่ะ <gasps> โอ้ my god นะคนนี้ประตูนี้กันแล้วบ้าง นี่วางไว้ในนี้ ทุกคนคิดว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่า มาวางในของญี่ปุ่นเหมือนกันดี อื่นเขาขอจัดการกับสัตว์เลี้ยงก่อนนะคะ เขาจะเอาตอนนี้ใส่ลงไป ค่ะนี่เก็บดูตัวนึง แล้วก็ใส่ตรงนี้ลงไปทีนึง นอกจากว่าตัวนี้ เขาจะช่วยเพิ่มเวลา เขาจะช่วยลดเวลาไข่ให้เรานะคะ หูบูลารีอันยังใหญ่อะ
ขึ้นบ้านก่อน ขึ้นบ้านกัน โอเค ใจดีๆนะ อ่ะ ขึ้นบ้านกัน อืมอืมอืม
เก็บเก็บ หูได้แอปเปิลสีค่ะทุกคน
พี่หนุน
จ้า อะไรจ้า
ได้เวลาแล้วลูก
เอล ได้เวลาที่เขาต้องเลิกแล้วค่ะทุกคน งั้นขอขายอันนี้ก่อนละกัน จะเก็บให้กระเป๋าเต็มสองรอบนะคะ แล้วพอเราขายสองรอบเสร็จแล้วก็จะบายบาย คลิปวันนี้มันก็จะสั้นหน่อยเพิ่งได้สองนาทีเอง ไม่เป็นไร หูแล้วไปแล้ว เก็บจนกว่ากระเป๋าจะเต็มนะคะ แต่เมื่อกี้รู้สึกว่าไม่มีอะไรให้เก็บแล้วก็เลย หยิบเก็บไป นี่จะไปเดิน เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค แล้วล่ะค่ะมาเดินวนอยู่ตรงนี้นะ ขอหาเซซีแพ็คหน่อย ว่ามีเปล่า ทุกคนช่วยเขาหาหน่อยค่ะ ไม่มี แต่จะว่าไป แต่ไม่พอซื้อเซนนะ ฮันกิวก็ไม่มีซะด้วย งั้นเขาขอหาก่อนนะคะ เงี้ยไม่มี งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวจะทำต่อไปนะคะ ทุกคนนะ อย่าลืมนะคะ เราต้อง กดติดตามกันด้วยนะ ไม่ใช่กดติดตามเฉพาะใน YouTube นะคะ ช่องใน YouTube ของเขาเนี่ยก็คิดว่าไม่น่ามีคนหาหรอก แต่เขาคิดว่า TikTok นะคะ น่าจะมีคนตามเยอะอยู่ เพราะล่าสุดตอนนี้ผู้ติดตาม สิบเก้า คนแล้วค่ะ ทุกคนจำคำสัญญาของเราในคลิปที่แล้วได้หรือเปล่า ที่เขาบอกว่าถ้าผู้ติดตาม สามสิบ คน เขาจะแจกของรางวัลน่ะ จำได้หรือเปล่า ไหนใครจำได้ ขอรูปหัวใจในคอมเมนต์หน่อยนะ ส่วนถ้าใครจำไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกกดที ในคอมเมนต์คลิปนี้ เพราะเขาจำไม่ได้เหมือนกัน เขาจะไปบอกกดอีกที ในท้ายคลิปนะ ขอไต่เล่นแป๊บหนึ่ง เอานี่ติดสถานะพอใช้ได้ว่าไงทำไมไม่บอกเลยอ่ะ อีกขับไปขายดีกว่า อู้แพงอยู่นะ ทุกคนเรามีนี่แล้ว มันยิ่งบัตรซี ใครมีแล้วมั่งขอเป็นมะอวดหน่อยนะ ชิปค่ะทุกคนเราไปดูกัน อย่างนี้ โอ้ ดราก้อนฟรุต ก่อนที่เราจะอัดคลิปนะคะ แอมเบอร์ลิลลี่ขายไปหนึ่งรอบค่ะทุกคน ใครไม่ทันมั่ง ใครทันไม่ทันไม่รู้ที่รู้ๆเขาทัน สำหรับใครทันก็โชคดีไปนะคะ สำหรับวันนี้เขาขอตัวลาไปก่อน เขาอาบน้ำแล้วแต่เขายังไม่ได้แปรงฟันเลย งั้นวันนี้ บ๊ายบายค่ะ